เมื่อวาน อันนี้ยังไม่ลง
ครับท่านผู้ชมนะครับก็คือนะครับมาจุดอีกจุดหนึ่งครับ
อุ้ยทำให้
จุดศูนย์ไข่เค็มเสริมไอโอดีนนะครับ
กระโดดเลยอะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกระบวนการตั้งแต่การทำเลยครับ อันนี้คือไข่เป็ดไร่ทุ่งนะครับ เป็นไข่เป็ดไม่ใช่ไข่เป็ดไข่เป็ดฟาร์มนะครับ เป็นไข่เป็ดไร่ทุ่ง
แต่ใจเย็นเขาก็เหลืออะไรให้
จริง ๆ นะครับเอาเรามานำเป็นทำเป็น
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าไข่เค็มเสริมไอโอดีนนะครับนะ
ใช้ภาชนะที่
เดี๋ยวเราไปดูนี่นี่
ลมเข้าไม่ได้
พี่หลิมนี่ก็คืออะไรครับที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นใน
ค่ะ
ดินสอพอง
ใน
ดินสอพองค่ะ
ดินสอพองนะดินสอพองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายทางนี้ดีกว่านะ
อืมนะครับ
พี่นั่งตรงนี้
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากระบวนการการทำยังไงครับ เริ่มตั้งแต่การอ่าดินสอพองนี่เราผสมอะไรบ้างนะฮะ
เกลือค่ะเกลือไอโอดีนค่ะเกลือไอโอดีนแล้วก็น้ำน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
เกลือไอโอดีน นะ น้ำธรรมดาผสมน้ำนะฮะ
ค่ะแต่ถ้ากะละมังนี้เกลืออยู่ที่สิบห้าโลแป้งอยู่ที่สามสิบโล แต่ถ้าเกิดว่า ไอ้ ดูปูผิดเลยเห็นไหม จะปูนู่นจะขยับกระมังขยับผิด อันนี้ถ้าเราไม่ใช้ลังแบบนี้ใช้กระป๋องก็ได้นะคะ
ครับ
กระป๋องที่มีฝาปิดไม่ให้ลมเข้าอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วไข่ไข่ไข่เราต้องทำความสะอาดไหมยังไงฮะ
ดินสอพอง ก็ไม่ต้องทำอะค่ะเพราะตัวนี้มันจะฆ่าเชื้ออยู่แล้วไอ้ตัวนี้เปื้อน
มันจะดูดไปเลย
อ๋อ
ขี้เป็ดขี้ไก่มาใช่แต่ถ้าเราไปล้างน้ำเนี่ย
มันก็จะร่อนออกมาหมด ไข่จะเสีย
ไข่ตัวนี้มันจะดูดซับน้ำไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไข่ตัวนี้มันมีฟองผิวอากาศ
อืม
แต่ถ้าทำไข่ดองอะล้างได้เพราะว่าไข่ดองมันมันต้องสะอาด
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่คิดดีเท่าที่ควรอะค่ะ แต่ไม่สมควรล้าง
อันนี้ ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดค่ะ
พี่หลิมทำเองหมดเลยทุกอย่าง
อ๋อมันมีลูกน้องค่ะปกติ
อ๋อมีลูกน้องมาทำ
ปกติมีลูกน้องค่ะพอดีเนี่ยรอให้ลูกน้องมาทำพอดีที่จะมาก็เลยสาธิตให้ดู จะมีแผนกนะคะของหลิมจะมีแผนกทอดแผนกทาแผนกซิล
อืม
แล้วก็ตัวหลิมเนี่ยจะไม่ได้อยู่บ้านทุกวันนะเสาร์อาทิตย์จะไม่เจอหลิมเพราะหลิมออกร้านไม่อยู่ตลาดสุขใจก็ต้องอยู่งานนอกค่ะ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยถ้าหลิมไม่มีประชุมไม่มีอะไรหลิมก็จะอยู่บ้าน แต่ว่าจะมีทัวร์จองเป็นบางทัวร์ที่เขาต้องการวิทยากร เขาก็จะแจ้งมาล่วงหน้าว่าต้องการให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้ต้องทำยังไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองช่วยทำดูนะฮะทำได้ไหมฮะ
ค่ะ ดินได้เลยค่ะดินสอพองตัวนี้นะคะหมักทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าทำเยอะๆก็หมักทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
อืม
นะคะดิน
หมักหมักทิ้งไว้
หมักไว้กับเกลือเนี่ยค่ะเกลือเวลามันไม่ละลายมันจะเป็นเม็ดนะคะเกลือป่นเกลือป่นค่ะแต่ว่ามันจับก้อน
อันนี้เกลือเหรอ อืม
ต้องคนให้เกลือกับแป้งเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะทำไปมันจะลองดูนะคะประสานประสานผิวด้วยแล้วก็ถ้า
อ๋อ
ถ้านั้น <laughs> มันจะมีไอเนี่ยค่ะเป็นแผลเป็นอะไรมันหายง่าย ค่ะมันทำไม่ยากนะคะพี่หมักอ่ะตัวเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวลองคนดูเอาแล้วก็
ได้เลยค่ะ ใส่ไข่ค่ะ
ก็ใส่ไปอย่างนี้ปกติ
ใส่เลยค่ะ
อ๋อ
ใส่เลยแล้วก็ชุบใส่ภาชนะที่ลมเข้าไม่ได้
ชุบ
ถ้าพี่หมักจะกินไข่ดาวก็สักเจ็ดวัน
แล้วดู โอ้มันมันมัน
แค่นี้มันก็จะไอ้นี่เอง
ค่ะต้องเอาไว้ทิ้งไว้ค่ะเจ็ดวันค่ะ เนี่ยค่ะ
ชุบแค่นี้มันก็เอาขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แต่ต้องหมักไว้
เพียงแต่ว่าเราผสมไอดินสอพองกับเกลือไอโอดีนเนี่ย
ค่ะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะให้ให้เกลือกับแป้งเข้ากันเนี่ยค่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
แค่
อ๋อ
มันต้องชุบอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เหมือนเราชุบกล้วยทอดไหมคะ
นี้เอง
อ๋
ครับ
เหมือนเลยค่ะแล้วก็ใส่ภาชนะที่ลมเข้าไม่ได้แต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งย่ำดิน
อ ง่ายมากครับท่านผู้ชมครับไม่ยากเลยฮะ
ใช่ฮะเสร็จเสร็จแล้วมันมันก็จะจับตัวกันเอง
จับค่ะมันจะนั่นไปเองจับตัวไป
อืม
อ๋อเสร็จละ
เองค่ะ ตัวนี้ทิ้งไว้เจ็ดวันเอามาดาวได้นะคะแต่ว่าถ้าอย่าให้ลมมันเข้าไปมันจะแห้งแห้งแล้วไข่ก็จะเน่า
อืม
ค่ะมันก็จะต้องคืนตัวโดยการหมาดๆเท่านั้นเองนะคะ
โอ้อย่างนี้เองฮะ
ค่ะแต่ว่าถ้าจะต้มแบบเค็มแล่มๆสิบห้าวันก็ต้มได้แล้วแต่ว่าเวลาเอาเก็บเนี่ยมันจะเน่าง่ายนะคะแต่ของหลิมเนี่ยจะสิบแปดวัน
อ่า
ไข่เก็บไว้สิบแปดวันแล้วถึงต้มคือเอาไว้ในนี้ค่ะพอสิบแปดวันปุ๊บก็มีการต้ม
อัตราส่วนนี้ก็ใช้กันยังไงฮะ
อ่าก็คือดินสอพองหนึ่งกิโลเกลือ
หนึ่งกิโลเลย
ไอโอดีนครึ่งกิโลอันนี้ย่อส่วนค่ะ
อ๋อย่อส่วนเหรอ
ย่อส่วนให้เขาทำกินที่บ้านได้
อ๋อ
ค่ะ สังเกตดูไข่นะคะถ้าเกิดมีไข่บุบไข่ร้าวให้คัดออกนะคะมันจะกลายเป็นเน่า
คัดเอาเลย อ๋อไข่นี้เราต้องเป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งอย่างอย่างนี้ไม่ได้เลย
ถ้าไข่มันไม่บุบ เป็ด อ่ะไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้มันจะกลายเป็นไข่เน่า
ไม่ได้เลยนะฮะเป็นไข่แตกเนี่ยไข่เน่าเลยอ๋อ
มันจะเป็นหนอนอยู่ในรังเนี่ยค่ะวางไว้ข้างล่างเลยค่ะ
อืม
เวลาหยิบขึ้นมาก็จะใช้ความเคยชินแต่ถ้าสมัยโบราณเนี่ยเขาดูยิ่งกว่าเราอีกเขาใช้ส่อง ส่องกระแดดหรือส่องกระไฟ
อ๋อ ถ้ามันดูยังไงว่ามันจะเป็นเสีย
ก็คือในลักษณะถ้าน้ำต้อยยุบลงไปเขาจะไม่เอาเลยเขาจะไว้ทำไข่ไข่พะโล้ไว้ขายไข่สดถ้าน้ำต้อยยุบไปประมาณเนี้ยเขาจะไม่เอาเลย
อื ม ครับ โอ้แล้วแล้วถังหนึ่งเนี่ยฮะใช้ได้ไข่
อันนี้ใช้ไข่ได้สองพันฟอง
นี่นะฮะงั้นแปลว่าเราผสมนี่ใช้ไข่ประมาณสอง
ค่ะ อ่าสามสิบค่ะใช้ไข่สามสามพันฟองได้
อื
ค่ะ
ม
ไอ้สองพันฟองได้ไม่ใช่สามพัน
โอ้โห
สองพันฟองได้ก็คือไข่กะละมังหนึ่งเนี่ยใช้
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเขาเรียกว่าไข่เค็ม อ่าดินสอพองใช่ไหมฮะ
ไป
อันนี้ลดต้นทุนผลิตด้วยและทำให้ไข่ขาวมันนุ่มด้วย
อืม
ไข่แดงแดงมันก็เพราะว่าไอ้ตัวเกลือเนี้ย
แต่ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยากไปทำหรืออยากจะมาดูวิธีการทำ
ค่ะ มาได้ค่ะได้ค่ะ
มาที่นี่เลยเราก็จะแนะนำวิธีการทำอย่างนี้นะครับ
มาแนะนำหมดค่ะที่นี่เป็นศูนย์ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไม่นั่นเลยไปซื้อได้ที่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะตลาดสุขใจค่ะ
ตลาดสุขใจนะครับไปดูได้ที่
ค่ะ เราจะมีทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
บ้านสารดิน
ค่ะ
นะอยู่
ค่ะ
ที่ตลาดสุขใจนะครับ
ที่ตลาดสุขใจค่ะ ที่นี่เราจะทำกันตลอดแล้วก็ไข่ก็จะทำอาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะ อาทิตย์หนึ่งแค่ตัวเนี้ยสองครั้ง
หลังจากที่เราเก็บไข่มาอย่างนี้แล้วนะผสมเสร็จแล้วเราก็ทำไงต่อฮะ
ค่ะ เจ็ดวันค่ะดาวทำไข่ดาว
เราเราเราเอ่อ
แต่ถ้าจะต้มทานเอามาล้าง
ล้างมาต้ม
อ่า
ค่ะ
ไปเก็บอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อย่าเดี๋ยว
วางไว้อย่างเนี้ย
อย่าให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้เลยฮะอันนี้คือขั้นตอนนะครับ
ค่ะไปดูในดาวนั้นได้เลย
นี่ก็คือ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนวันที่ใช่ไหมฮะได้ยังไงฮะ
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ เขียนวันผลิต
เขียนวันผลิตแล้วครับแล้วก็
แล้วก็วันต้ม
อ๋อ
พอวันผลิตแล้วก็วันต้ม พอวันต้มเสร็จเราก็จะมีตะแกรงตัวนี้ค่ะ
ครับ
ยกไอ้นี่ไปแล้วก็ล้างใส่ตะแกรงแล้วก็ทะต้มกระทะใบบัวอันนี้
แล้วก็มาต้มใส่กระทะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวเราให้ซูมที่รูปภาพจะได้ดีกว่า
ใช้ เอ่อใช้เวลาประมาณต้มประมาณกี่นาทีครับ
นะคะซูมที่รูปภาพ ก็ถ้าไข่สามร้อยฟองต้มหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ แต่ห้ามไฟเดือดนะคะ
แบบ
ไข่สามร้อยฟอง
ไข่เรียกว่าไข่เสมอเสมอ
ใช่กระทะหนึ่งอะค่ะสามร้อยฟอง
ไฟเออไฟ ไฟเสมอเสมอ
ใช่ ห้ามห้ามเร่งอะห้ามเร่งไฟให้มันเดือด
อืมคือคือ
ค่ะ
ก็
ไม่งั้นไข่มันจะแตกเยอะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราดูด้านนี้ ด้านนี้ค่ะมันจะเป็นการล้างอันนั้นเอียมบอล
อันนี้อันนี้ อันนี้เอ็มบอลนะฮะ
ค่ะ อันนั้นมีนักท่องเที่ยวไปหยิบดูว่ามันแข็งขนาดนี้จะล้างได้ยังไง
อ๋อนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ เราจะมีการล้างแบบนี้นะคะ มีการล้างแล้วก็มีการใส่กระทะเหล็กแล้วก็ยกขึ้นมาใส่เตา พอใส่เตาเสร็จก็จะมีการแพ็คขายค่ะ
อ๋อ
เป็นการแพ็คขายซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นโลโก้ที่นี่ แต่ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยก็คือชุบแล้วก็วางเหมือนภาชนะที่นี่ อันนี้น้ำก๊อกอยู่นี่พี่มา ค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนเดียวกันค่ะ
อืม
อันนี้เราจะเป็นศูนย์เรียนรู้ เราจะย่อส่วนไว้ที่นี่สำหรับคนตกงานคนอะไรเนี่ย สามารถที่จะมาไปทดลองทำแล้วทานได้เลยพี่หมักเนี่ย สายยางอะค่ะ เพราะตรงนี้คุณแม่เขาเป็นรุ่นบุกเบิก เป็นครูภูมิปัญญารุ่นที่ห้า ตรงนี้จะย่อส่วนให้สำหรับทุกครอบครัวที่เขาจะไปทำกินเอง เขาไม่ต้องซื้อ ถ้าครอบครัวไหนที่คนเยอะ เขาก็ไม่ต้องมาซื้อกิน ชาวบ้านแถวนี้จะไม่มีการซื้อไข่เค็มกิน เพราะว่าเริ่มแรกก็จะสอนหมด สอนแล้วเขาก็จะทำกินกันเอง ไว้แจกลูกแจกหลาน
ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือกระบวนการทำไข่เค็มไอโอดีนนะครับซึ่งนะครับก็วิธีการทำก็ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราจะสนใจอยากจะเรียนรู้นะครับที่นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านสารดินนะครับ
บ้านสารดิน
หรืออยากจะสอบถามอยากจะไปดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอยากจะซื้อกินเองง่ายๆนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่
ตลาดสุขใจค่ะ
ตลาดสุขใจนะครับอาจารย์โยนะ
ถ้าเกิดว่าจะให้เค็มอ่อนเนี่ยทำได้สิบห้าวันก็ทำได้
ทำได้นะครับ
แต่ว่าไม่รับประกันเรื่องเน่านะคะเพราะว่าสิบกว่าวันมันก็จะเน่าแล้ว
ครับนะครับ นี่ก็ข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะครับอ่าเป็นวิถีเขาเรียกว่า
ค่ะ วิถีชีวิตถนอมอาหารค่ะ
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เป็นสูตรแบบทำง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเลย
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ปู่เขาทำไข่เค็มขาย แต่ว่าเขาใช้ดินดินจอมปลวก
อ่า
กับดินในนา
เขาบอกว่าที่เจ้าโบนี่เหมือนก็เป็นไข่เค็มไชยาใช่ไหม
อ่า ใช่
ใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วชัยยาใช้ดินทะเล
อ๋อ
ชัยยาใช้ดินทางเรือ
โอเคครับนะครับนะครับก็ถือว่าได้มีความรู้มากมายแล้วก็
ค่ะ
เป็นจุดที่อ่าสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นจุดศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วของบ้านสลาดินนะครับ
ใช่ ของบ้านสารดินค่ะ
ครับคุณโจครับวันนี้ก็นะครับเราได้ข้อมูลมากมายเลยนะครับ วันนี้ได้ลงมาพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับ เป็นลูกค้าที่เคยไปเที่ยวตลาดสุขใจนะครับ ก็จะได้รู้ว่าอ่าที่นี่กระบวนการตั้งแต่เริ่มการผลิตการทำไม่ว่าจะเป็นข้าวตังไข่เค็มที่นี่นะครับ
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบแล้วก็มาดูแหล่งอ่าต้นน้ำได้เลยว่าทำยังไงนะครับวันนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้วิทยากรนะคะจะมีหลิมคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวหลิมทำทั้งหมดนะคะมันจะมีแต่ละแผนก
<laughs> อ่าครับผมไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้มามาโดยไม่ได้นัดหมายเลยไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเราเรียก
ใช่
มาโทรมามาเลย
ว่ามาแบบลูกทุ่ง
ใช่
จู่ๆก็โทรแล้วก็มาเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่
ใช่ อ่า
อ่าพี่หลิมมากๆเลยนะครับ ที่ให้ข้อมูลให้ความ
ค่ะ
อย่างนี้คือที่เราต้องการมาปุ๊บ
รู้ขนาดนี้ นะครับ
ค่ะ
คือทำได้เลย
คือที่จริงแล้วนะครับ เราจะลงพื้นที่อย่างนี้นะฮะ
ไม่มีการเตรียมล่วงหน้า
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราจะลงพื้นที่อย่างนี้ แล้วก็ไปดูแหล่งน้ำแหล่งต้นน้ำว่า
อ่า
อ่ากระบวนการแบบปลูกการทำอะไร เราจะไม่ได้มีการโทรไปบอกล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามั่นใจว่าทุกคนนะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้านะครับจะไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ว่าเราไม่ได้เสแสร้งหรือแต่งเติมอะไรที่มัน
ใช่ค่ะใช่
อ่าไม่ไม่หวังกอบโกยในเรื่องของทางธุรกิจนะครับเราเน้นเรื่องของสุขภาพเลย
ค่ะ เพราะทุกอย่าง ทุกอย่างที่นี่จะเน้นเรื่องกินเรื่องปลูกเรื่องใช้เอง
อ่าครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หลิมมากๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลนี้ขอบคุณมากพี่ครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่ตลาดสุขใจครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ